มาถึงเกาะหงส์ซอย
ซอย 11 ครับ
16
ก็อย่าลืมมานะครับ
ร้านมาเรีย
โกงซอย 16
คาเฟ่
11 ครับ 11
อ้าวแตงโมอ่ะ เอาป่ะเอาลูกอ่ะ เออรุ่นแรกนะเนี่ยรุ่นแรกนะเนี่ย เออลูกศิษย์อาจารย์ผ่องเส้นเก่งรุ่นแรกนะ
ภาพนิ่งภาพนิ่ง
โอเค
แล้ว
บางป้ายบางป้าย
เออเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหม
หน่อยพี่หวานอย่างงู้นหน่อย
นักเที่ยวชุดแรก สามคนชุดแรก
เดี๋ยวเอาภาพ
ไม่เป็นไรภาพนิ่งก่อน
โอ้มุมนี้แจ๋วเลยว่าแขกลูกเป็นแถวเลยเนี่ย ก็ไปอะ
ค่ะ
ให้มันชิดหน่อย
นี่เลย
แขกเดินออกมานิดนึงมันจมไป
คันชิดขวัญประชาแล้ว
เก่งมาก
นี่ก็เพาะช่างเหมือนกัน
เออมันเทือกเถาจริง
แล้วน้องสาวอยู่สองคนก็เพาะช่างอีก
เอามอบก่อนมอบก่อนอย่าไปทำที่มอบ นักเที่ยวอาวุโสนะเนี่ย
ใช่
นักเที่ยวอาวุโสอ้าวไม่
รวม
คนรักกันจริง อันนี้คือชุดคนรักกันจริง
นอกเคยูคนหนึ่ง
ไม่ใช่เคยูครับ
อันนี้ไม่ใช่เคยู
อ๋อนะคะ
ไม่ยอมเป็นละ
แล้วละ
ถ่ายรูปนี้กับรูปนี้เข้าชุดเลยเนี่ย
เอาโดยบังเอิญโดยบังเอิญ
เนี่ยเข้าชุดเลยอาร์ตเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โดยบังเอิญค่ะ
อันนี้วาดเป็นตัวจริง
ก็เดี๋ยวจะต้องถ่ายกับพระพิฆเนศ
เรือหางแมงป่องใช่ป่ะหางงอน
ยังไม่เจอ
อ๋อมันไม่ได้มาติดกินมันมี
เป็นมุมเนี่ย
หัวหน้าแต่ทำให้ผมมอบแขกโปสเตอร์เก่า
มันจะรู้ แหมคนโทรมาจังเลยมันเปิดตัวเนี่ย
แต่ก็พวก
อาจารย์ ผักกาดดองปัจจุบันเนี่ย